ผู้หญิงของคุณล่ะ
เป็นนางฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนางมารร้าย เท้าติดดิน และต้องไม่รังเกียจถ้ามีคราบน้ำมันเครื่องติดตามซอกเล็บ
อย่าบอกตัดคลิปบอกด้วยนะ เดี๋ยวพาคันนี้ไปใส่มันที่ปั๊มนะครับดูว่าจะถึงปั๊มไหมนะครับไป
มึงแต่งมาเลยกันเนี่ย
สองล้าน
หกล้าน เฮ้ยโละมันต้องคัน แต่บอยก็ไม่มีสักเส้นโบกกูก็นั่งก็ไม่มี
ไป นี่กล่องของ
โอ้
เป็นเล็บรีแมท
ยังกับพุทธสตาร์ทเลยเป็นไงคนสตาร์ทเหรอ โอ้
นี่
ยังร้อยยังร้อยยังร้อย
นี่ ไม่ต้องเหยียบนะจ้าจ้าก่อนนะ
ก็มันแรงเกินเหรอ
ร้อนชิบหาย นี่เห็นไหมหอมปากกากินลักชัวรี่หอมไหมรถนี่เห็นไหม
หอมสิเพื่อนเออก็ว่าทำไมปกติรถแบบนี้มันต้องเหม็นควันดำ
รถหอม
โอ้โหกดไม่ได้เลยเพื่อน โอ้ นิดเดียวโคตรแรงนะครับรถนี้อย่าหาทำขี่บนถนนนะครับผมแต่สองล้านมันได้กับความแรงใช่ไหมเพื่อน
ใช่แต่โคตรแรงเลยเห็นไหม
เออ
ใช้เพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะแต่ว่านี่เราขับมาใส่มันเพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่ารถแบบนี้ก็สามารถใช้ได้
เออ เออ
ขออนุญาตนะครับขอโทษด้วยครับรถไม่มีกระจกครับ ขอโทษด้วยครับ
ต้องขออนุญาตในความเวทนานะครับ
ทำให้มันอยู่ฝั่งไหนวะ
ใช่เลยเพื่อน
ซ้ายใช่ไหม
นี่รถมึงจริงหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน
แต่กูปีหนึ่งกูเพิ่งได้ขับวันนี้เลย
เอารถไปไหนตั้งปีเลย
อยู่แต่อูอยู่แต่กับพี่นี่นี่ดูตั้งถังน้ำมันนะครับเป็นถังน้ำมันอลูมิเนียม
นี่ นี่ครับนี่ถังตังเอสเห็นไหม
ก็ใช้ในการแข่งเท่านั้นนะครับ
อ่าโต้นี้ไว้ทำอะไรเพื่อนนี่
ขี่แบบนี้เลยเราจะ
หยอดปั๊มเยี่ยวเหรอ
ทุกคนรู้ไหมยางแบบนี้ตอนซื้อมานะครับดอกของยางเต็มนะครับแต่ว่าก็มา burn ก่อนนะครับให้ให้ดอกให้ดอกยางเนี่ยหมดเพื่อเพื่อจะได้ใช้งานได้ถ้าเกิดดอกไม่หมดมันจะไม่เหนียว
เบิร์นยัง ที่ตามก็ที่นี่เลยนะครับสถานีการช่างเรื่องลือในเรื่องผู้หญิงนะครับผม
นี่หน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาอยู่ตอนนี้นี่อย่างนี้เลยครับมีหนวดด้วยดูนะครับดูนะครับทุกคนแต่ว่าใจดี
ดุนะครับผม สวัสดี
จริงใจด้วยครับผมทำรถออกมาเป๊ะทุกคันครับอันนี้ทุกคนไว้ผมชักคัดออกตีหนึ่งไม่ขึ้นสามร้อยเลย
ความแรงนะ สาม
ใช่เกียร์หนึ่งนะ
มึง มึงแรงกว่ารถอีกเพื่อน
คันนี้นะครับคันนี้ใส่มันได้แค่สี่ร้อยเก้าสิบใส่ได้แค่สิบห้าลิตร
เออ
พี่เนตรบอกว่าเจ็ดร้อยได้เลยน้องมอสได้สี่ร้อยห้าสิบเอง
เก๋กี่เท็ดเลย
จ่ายครับผม
มึงมีตังค์ด้วยเหรอมีตังค์อยู่กี่บาทเนี่ยมึงได้พก
นี่ตังที่แอบพี่เนตรอยากบอกไว้นะนี่เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ตังเอฟตังเอฟ อย่าบอกตัดคลิปบอกด้วยนะ ดูว่าสายไหนๆนะครับก็ต้องที่ศูนย์บริการ MD Clinic เท่านั้นนะครับคันนี้มาจัดทั้งหมดสองรายการนะครับก็คืออันที่หนึ่งจะเป็นรายการสปาภายในเต็มระบบนะครับการสปาภายในนะครับเราจะตรวจมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพรมพื้นพรมหลังคาแบบนี้นะครับ เราจะคิดราคาตามขนาดรถนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ว่ารถผมสกปรกเยอะแบบนี้จะราคาจะบวกเพิ่มไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนนะครับ เอาอยู่หมดเลยนะครับงานสปาภายในถ้าเกิดเป็นรถกระบะตอนครึ่งนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับดูครับตามแผงประตูประตูนะครับถอดออกมาแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นชิ้นส่วนพลาสติกภายในนะครับ ก็ถอดมาทำความสะอาดทางด้านนอกด้านในแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้รถเพื่อนๆนะครับ ได้สะอาดกลับบ้านไปมีภายในที่เอี่ยมอ่องกันเลยนะครับดูครับใต้พรมพื้นนะครับหรือพรมออกไปซักแล้วเราก็ทำความสะอาดให้กันแบบนี้นะครับเห็นไหมใต้พรมพื้นนะครับถูถูขัดขัดให้แบบนี้ครับเอาคราบสกปรกให้นะครับ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าสปาภายในนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดซักเสร็จแล้วก็นำกลับมาประกอบให้เหมือนเดิมนะครับทั้งพรมพื้นและก็พรมหลังคาเลยนะครับที่ MD Clinic ซักแล้วไม่เสียหายแน่นอนนะครับที่เพื่อนๆเห็นมันยุ่ยนะครับ มันเป็นตั้งแต่ตอนมาแล้วครับเพื่อนๆลองไปดูในคลิปนะครับและก็รายการที่สองของคันนี้นะครับพ่นกันสนิมนะครับคันนี้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถตัวเองเลยนะครับพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมไม่ไม่ใช่พ่นแบบสภาพเดิมโรงงานนะครับคันนี้นะครับไม่เคยพ่นสีกันสนิมมาทีนะครับแต่ว่าสภาพช่วงล่างก็เหมือนที่เห็นเลยนะครับมันเป็นแบบนี้มานะครับเราก็ต้องสปาช่วงล่างเต็มระบบก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบดินคราบโคลนคราบเขม่าวควันดำตามท่อไอเสียที่สายซิ่งแบบนี้ปล่อยควันดำมานะครับเราก็สปาออกให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง หรือว่าตามโพรงตามเพลาตามเสื้อเกียร์คราบสนิมแดงนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจให้ MD Clinic ดูแลรถให้นะครับและนี่ก็คือหลังจากที่พ่นไข้เสร็จแล้วนะครับทุกคนใจเย็นนะครับผมรอเลยนะครับ MD Clinic มีทั้งหมด สาม สาขาสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่และก็สาขาพระรามสองนะครับขั้นตอนสุดท้ายของคันนี้นะครับก็คืองานล้างสีรถนะครับอันนี้จะเป็นงานแถมให้ทุกคนเลยนะครับเพราะว่าอยากจะให้กลับบ้านไปรถหล่อๆแววๆนะครับและนี่ก็คือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะเฮ้ยไม่ใช่นี่สลับฉากให้ดูนะครับได้ช่วงล่างแบบนี้กลับบ้านไปนะครับดูครับความเงาความฉ่ำคงสภาพเดิมโรงงานนะครับและนี่ก็คือสภาพภายในของรถคันนี้หลังจากที่ถอดซักล้างมาอย่างละเอียดทำมาอย่างปราณีตเลยนะครับจะได้รถแบบนี้กลับบ้านไปเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันใต้โพสต์
แบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นรถกระบะตอนครึ่งนะครับราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับเราจะคิดราคาตามขนาดรถนะครับไม่ว่าจะมาเลอะแค่ไหนก็จะราคานี้แน่นอนไม่บวกเพิ่มนะครับและก็รายการที่สองของรถคันนี้นะครับจะเป็นงานสปาห้องเครื่องนะครับการสปาภายในนะครับจะถอดออกมาซักทำความสะอาดหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพรมพื้นพรมหลังคานะครับชิ้นส่วนภายในต่างๆนะครับเราจะ detail ให้แบบนี้ครับใต้พรมพื้นซักพรมพื้นซักพรมหลังคาให้แบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับมาซักที่ MD Clinic นะครับเราสามารถถอดประกอบได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปนะครับเราถอดมาหมดเลยนะครับ MD Clinic มีทั้งหมดสามสาขาสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่และก็สาขาพระรามสองนะครับดูครับชิ้นพลาสติกภายในนะครับ
วันนี้น้องดาวไลฟ์สดจาก MD Clinic สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ MD Clinic นะคะ นี่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะ เข้ามาถึงก็ จะมีป้ายบริษัท MD Clinic ประเทศไทยจำกัดนะคะ นี้คันนี้ลูกค้าก็เคลือบเซรามิกนะคะ ด้านในอ่าคันแรกก็คือตอนนี้กำลังขัดสีพร้อมที่จะเคลือบเซรามิกนะคะ รถกระบะก็ราคาเคลือบจะอยู่ที่ นี่ อ้อมอ้อมบอกพวกนี้ปิดประตูหลัง อ่าแล้วก็คันนี้ก็นำมาล้างสีรถนะคะ แล้วก็ขัดเคลือบเงานะคะ ล้างสีรถรับรถอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้า ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นคิวพ่นกันสนิมของวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นพ่นเดิมโรงงานนะคะพ่นเดิมโรงงานก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิวของวันพรุ่งนี้แต่ลูกค้าก็คือจด รถไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะจะเป็นบรรยากาศ MD Clinic สาขาสุราษฎร์คันนี้เคลือบเซรามิกนะคะคันนี้ลูกค้าเข้ามาเช็คครบรอบหกเดือนนะคะ เคลือบเซรามิกรับประกันสามปี อันนี้จะเป็นกาฟีน สิบ เอช นะคะ ที่ลูกค้าเคลือบไปในห้องที่สองนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าจะเคลือบเป็นตัวเซรามิก เก้า เอช นะคะ อยู่ที่ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ทางทีมงานก็จะมีการขัดค่ะพี่ๆอยากจะสอบถามรายละเอียดหรือว่าราคาสวัสดีนะคะ พี่ๆอยากจะสอบถามรายละเอียดหรือว่าราคาอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะคะอ้อคันนี้ลูกค้า ลูกค้ารอไหม ไม่ใช่ไหมเดี๋ยวโทรเดี๋ยวอ้อมโทรตามลูกค้าทั้งสองคันเลยก็ได้รถเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ลูกค้ามารับเลย นี่คันนี้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าเข้ามาเช็คครบรอบ service หกเดือนนะคะ ครบรอบ service หกเดือนของงานเคลือบเซรามิกรับประกันสามปีนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นโปรแกรมเคลือบเซรามิกเป็นตัว สิบ เอช เลยนะคะ มีความแข็งอยู่ที่ สิบ เอช นะคะ อ่าทางทีมงานก็คือครบรอบเช็ค service หกเดือนนะคะ ก็จะแบบขัดสีลบรอยขีดข่วนอ่ะสภาพตอนออกไปวันแรกเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะสวยงามเหมือนเดิมเลย คุ้มมากๆเลยนะคะ มีโปรแกรมให้ลูกค้าเลือกเป็นตัวรับประกันหนึ่งปี แล้วก็ตัวรับประกันสามปีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะแค่ขัดสีแบบลบรอยขีดข่วนรอยขนแมวอ่าลูกค้าก็สามารถมาเลือกเป็นโปรแกรมขัดสีได้นะคะ ขัดสีรถกระบะก็จะอยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานสปาภายในรถกระบะตอนครึ่งตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ก็จะ detailing ภายในหมดเลยนะคะ ถอดซักหลังคาพรมเบาะชิ้นส่วนภายในหมดเลยนะคะ ยกเว้นคอนโซลหน้านะคะ นี่ก็ จะมีทางทีมงานถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้ลูกค้าได้ชมทุกขั้นตอนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางเข้ามาพ่นกันสนิมที่ MD Clinic สาขาสุราษฎร์ธานี MD Clinic ของเรา
ที่อยู่ในมือมันจะซิก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็บิดมา ตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้ากูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาวตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าวตอนนี้ตัวมันยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาว
รถสวยดีนี่ แรงเปล่า
ไม่แรงหรอก แต่แซ่แล้วไม่พัง
แล้วสเปค